สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งนะครับในอะไรในเกม Minecraft นะครับ เดี๋ยวภาคนี้จะบอกอะไรบางอย่างนะครับ คือ นี่คือทีมงานของ เอ็ม เอ็ม Channel นะครับ มี เจ เจ มีอ้ำแล้วก็มีเกมสอง เกมสองนี่ใครไม่รู้นะครับ เดี๋ยวคลิปไปน่าจะรู้นะครับ ดูหน้าเนี่ยดูหน้าดูหน้าสองนี้กับพี่น้องฝาแฝด รอเหมือนกันเดะไม่มีผิด ไม่พูดอะไรกันหน่อยเหรอครับเพื่อน
แล้วก็มีคนที่ตามมาเป็นทีมงานด้วยสองคน
มีเพิ่มมาเป็นทีมงานเราสองคนนะย้ำบอก ก็คือคนที่อยู่เพจใช่ไหม
แล้วก็ เออชุดเหลืองเนี่ย
ก็มีชุดเหลืองนะครับ
เกมสองนะทีมงานมีอยู่สามคนนะ
ช่อง
แต่ตอนนี้ก็มันเหลืองอยู่ละ
เรา
โอเคไปต่อ
ไม่รู้สิครับ
ไปตั้งบ้าน
ใช่
ไป ทีมงานไปตั้งบ้าน
ไปไปสร้างบ้านกัน พาทีมงานไปสร้างบ้านพาทีมงานใหม่ไปสร้างบ้าน พาทีมงานบ้าน อุ้ยมีคนนำทางฮะ
หลัง โอ้ย
โอ้ พลังเท้าไป
โอ้ยกูไม่ได้อะ
ตามแอดมิน แม่หนูไม่